สนธิ ลิ้มทองกุลยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีเมื่อวันก่อนนะบอกว่าให้เวลารัฐบาล 15 วันนะในการที่จะทำอยู่ 6 ข้อ <laughs> เขาก็เลยถามว่าเอาถ้าครบ 15 วันแล้วคุณจะทำอะไรสนธิ นะคุณจะทำอะไร แล้ว 1 หรือ 2 ใน 6 ข้อนะอย่างเช่นไปบอกว่าให้ส่ง MOU 44 นะแล้วก็ JC 14 นี่คณะกรรมการเนี่ยต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย ว่าเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ เอา เขาจะไปส่งทำไมอะ MOU ไม่ใช่สัญญา MOU เป็นเพียงบันทึกความเข้าใจ หรือแนวทางในการที่จะพูดคุยเจรจาตกลงว่ามีแนวทางขอบเขตขนาดไหนเพียงใดมันไม่ใช่สัญญาหรือสนธิสัญญา และถ้าคุณอยากจะส่งศาลรัฐธรรมนูญคุณทำไมไม่หาวิธีส่งเองอ่ะ <laughs> คุณก็ไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาดิยื่นส่งเองดิ ใช่ไหมล่ะหรือคุณจะฟ้องอ่ะฟ้องไปแล้วก็แพ้ไปแล้วอ่ะนายธีรยุทธ์อ่ะ ประเด็น MOU 44 ก็เป็นเงื่อนไขที่ฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อคราวที่แล้วที่ศาล ยกฟ้องไปแล้วไม่รับคำร้องของนายธีรยุทธ์อ่ะ และ ทางพรรคเพื่อไทยเขากำลังเย้ยวๆจะฟ้องกลับอยู่นะ คุณก็ส่งเองดิส่งศาลรัฐธรรมนูญน่ะ จะไปรอให้รัฐบาลเขาส่งทำไมอ่ะ ถ้าคุณมั่นใจว่า MOU เนี่ยมันจะขัดต่อรัฐธรรมนูญน่ะ คือมันไม่ได้เรื่องอ่ะ แล้วไปบอกว่าให้รัฐบาลจัดเวทีสาธารณะ นะในการพูดคุยในการอภิปราย นะในการ อะไรอะ ต่อสาธารณะ ให้จัดเวทีสาธารณะให้ด้วย ใครจะไปจัดให้คุณ เขาเอาเรื่อง MOU 44 เข้าสภา แต่นั่นคือประแทนตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ ไม่ใช่เวทีสาธารณะคุณ แต่ความจริงคืออะไรรู้ไหมผมบอกให้ก็ได้ ไม่มีท่อน้ำเลี้ยงสนธิ กำลัง มองเล็งๆอยู่ใช่หรือเปล่าว่าท่อน้ำเลี้ยงจะอยู่ตรงไหนอ่ะ ก็เลยไปขอให้รัฐบาลเขาจัดเวทีสาธารณะให้ วันนี้ราคาไม่มีคุณจะไปหาท่อน้ำเลี้ยงจากไหนสนธิ <laughs> พอไม่มีท่อน้ำเลี้ยง หรือว่าท่อน้ำเลี้ยงมันเล็ก นะก็เลยไปยื่นใน2 ใน 6 ข้อต่อนายกรัฐมนตรีว่าให้จัดเวทีสาธารณะให้ด้วยโอ้ใครจะไปจัดให้คุณนะครับ นะและสำคัญที่ผมเคยพูดไง การพูดถึงระหว่างประเทศ นะโดยเฉพาะยิ่งแนวเขตแดน นะ ระหว่าง ประเทศหรือไทยกัมพูชาในน่านน้ำทะเลที่มันซับซ้อนหรือไม่ทับซ้อนอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ย เขาไม่เอามาพูดเป็นเวทีสาธารณะกัน นะครับ รัฐบาลจะเปิดเวทีสาธารณะไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องรายละเอียดที่ต้องมาดูมาคุย ไม่ใช่แหกปากเปล่าเปล่าเปล่าเหมือนสนธิต่อสาธารณะ มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องระหว่างประเทศ ใครจะไปจัดเวทีสาธารณะให้คุณล่ะ และอีกสามสี่เรื่องอ่ะ ผมอ่านแล้วไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง ผมบอกได้เลย ผมก็เลยตั้งคำถามวันนี้ เฮ้ย สนธิ ถ้ามันครบ 15 วันแล้วคุณจะทำอะไร แล้วคุณจะไปทำอะไร จะลงถนนเหรอ ตามสบาย ไม่มีใครไปร่วมคุณหรอก จะมีก็หน้าเก่าๆ ที่เห็นๆ นั่นแหละ คอยดูเถอะนะ เล็งๆ ท่อน้ำเลี้ยงไว้แล้วหรือยังอ่ะ ผมรู้ว่าอย่างเงี้ยเล็งแล้วมันท่อมันเล็ก คือท่อมันแตก ช่วงนี้ท่อใหญ่ก็กำลังถูกกระหน่ำอยู่ ท่อใหญ่ๆ อ่ะ <laughs> ท่อใหญ่ๆ กำลังถูกกระหน่ำอยู่นะ หวานใจนะ บอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อเรียกร้องประเภทอย่างนี้นะครับ อย่าทำเลยนะ ศาลรัฐธรรมนูญเขาก็วินิจฉัย MOU 14 แล้วเขาไม่รับ ก็ยังจะเอาประเด็นบอกจะส่งเนี่ยไปยังศาลรัฐธรรมนูญอีก เอานะ นะครับ ผมว่าทำเรื่องอื่นดีกว่า ที่มันเป็นประโยชน์ที่แท้จริงนะครับ ทำอย่างนี้เขารู้ๆ กันอยู่ว่าทำไมคุณเพิ่งมาพูดนะ 9 ปี 10 ปีที่ผ่านมา คุณหายไปไหนเหรอ ใช่ไหม ตั้งแต่หลังประยุทธ์ยึดอำนาจ มีการตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว JC นี่ คุณประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นประธาน เรียบร้อยหมดแล้ว คุณทำไมไม่อ้าปากพูดบ้างอะ ใช่ไหม มีบางคนก็บอกว่า เอา คุณไปหลับอยู่ที่ไหนเหรอสนธิ คุณไปนอนอยู่ที่ไหนเหรอ รู้ๆ กันอยู่ว่าออกมามันเรื่องอะไรนะ งั้นผมเลยตั้งคำถามนะครับ วันนี้เอาแบบง่ายๆ สบายๆ อ่ะ มันชักแบบ <laughs> มันไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวนะ ไม่ทันอ้าปากเห็นลิ้นไก่สนธิ คือมันไม่ได้เรื่องอะไรราว เขาก็เลยบอกว่าคุณทำอะไรไป เขารู้ดีว่าคุณต้องการอะไร คุณเพื่ออะไรนะครับ ขอให้ทำเพื่อประโยชน์บ้านเมืองที่แท้จริง คนสนับสนุนก็จะมีนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องแบบ เขารู้กันอยู่อะ ไม่ทันอ้าปากเห็นลิ้นไก่กันหมดอะนะ ถามหน่อย ตอบหน่อยดิสนธิ ครบ 4-5 วันแล้วคุณจะทำอะไร ครบ 15 วันแล้วคุณจะทำอะไร หรือระหว่าง 15 วันที่ประกาศแบบนี้ มองมองเล็งเล็งซ้ายขวาอยู่ใช่ไหม ว่ามันมีท่อน้ำเลี้ยงหรือเปล่านะ จุดยังไงก็จุดไม่ติด สำคัญจุดติดหรือไม่ติดก็ไม่ควรจะจุดนะครับ ประชาชนวันนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดคือการหมดหนี้หมดสิน อยากให้เศรษฐกิจดีนะครับ อยากให้มีอนาคตนะ ลูกหลานส่งเรียนได้ มีความมั่นคงในชีวิต มีความมั่นคงในทรัพย์สิน อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนต้องการนะสนธิ ครับ วันนี้ขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับ จำนง ชัยมงคลไปแล้วครับ สวัสดีครับ